บันทึกลึกลับ
จากคนที่ไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาทำไมจึงต้องกลับกลายมาเป็นร่างทรงของพรานบุญ คำตอบปรากฏอยู่ในภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้พิสูจน์ด้วยสายตาอยู่ในขณะนี้
ตอนที่ว่าเขาลงโรงครูอยู่ที่นี้ใช่ไหมอะไรโรงราเชิดอะไรเนี้ยนะให้คนส่งครึ่งคืนอะไรเนี้ยมันก็ไม่ส่งใครผมนั่งคุยกับเพื่อนเขาเรียกยังไงผมก็ไม่กล้ามาผมไม่นั่งผมบอกให้น้องของผมมานั่งอยู่ๆมันก็ส่งผมโดยผมไม่รู้ผมว่าผมปวดหัวปวดในตัวปวดหมดทั้งตัวผมบอกเพื่อนผมปวดหมดแล้วทีนี้พวกนี้บอกเอ้ยมึงนั่งให้ดีดิแล้วนั่งปั๊บผมก็ ไม่รู้ตัวเลยหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าผมนู่นรำมาจากด้านนอกแล้วก็มาขึ้นอยู่บนหลังคาไอ้โรงมโนราอะไรขึ้นรำอยู่บนนั้น ผมก็ไม่รู้ตัวนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เป็นครั้งแรกไง
จากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงสิริพรจึงยอมรับนับถือพร้อมสละร่างกายเป็นร่างทรงพรานบุญ แต่ก็มีบางครั้งบางหนที่จำเป็นต้องปฏิเสธ ทว่าทุกการปฏิเสธกลับต้องพบเจอกับเหตุร้ายแทบทั้งสิ้น
วันไหนที่ผมไม่มาผมอยู่ชุมพรผมจะไม่สบายผมขึ้นต้นไม้ก็ตกต้นไม้อยู่อะไรอย่างนี้จนผมต้องมา
เรื่องปฏิเสธก็เคยเพราะไม่อยากจะมาเป็น จุดนี้ไงป้าเองอ่ะ คือไม่เคยเลยที่จะนับถือเรื่องแบบนี้แล้วก็รับไม่ค่อยได้ด้วย ปฏิเสธไม่ได้ค่ะถ้าป้าปฏิเสธใช่ไหมแกก็ทำป้าอีกไงทำให้เจ็บให้ไข้แบบนั้นแหละแกบอกให้ยอมรับแกแบบนี้ค่ะ
นี่มันกลายความว่ามันก็เราเชื่อถอดมันก็พอกับโลวันนี้นี่มันลุงนี่ ลุงนี่นับถือแต่โลไม่แค่นับถือแต่ต่อไปนี่ลุงก็ต้องพยายามสอนโลว่าพันนัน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 เหมือนเงากับตัวเนี่ยเอาไปได้ไม่ได้ต้องไหวกับตัวนี่ลุงยังถ้าว่าลุงสิ้นบุญไปแล้วมันต้องอยู่กับโลแล้วเนี่ยนี่ของวันนี้มันไม่สิ้นรุด
ไม่ว่าจะเป็นเพราะสายเลือดเพราะบรรพบุรุษสืบเชื้อสายมาหรือเพราะสิ่งใดก็ตามในทุกๆวันพฤหัสบดีบ้านหลังนี้ก็ได้กลายเป็นที่พึ่งเป็นความหวังและเป็นกำลังใจของผู้คนกลุ่มหนึ่งในสังคมไทย
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ทุกคนที่มาหาตาครูต้องเชื่อจากใจใจเราต้องบริสุทธิ์บางคนคิดว่ามาหาตาครูเพื่อให้หายอย่างเดียวบางคนคิดว่าลองดูซิว่าเขารักษาจริงได้หรือเปล่าคือมาทดลองอย่างนี้นะอย่าเลยผมว่าให้เชื่อจากใจคนเรานะอย่างคนใต้บรรพบุรุษมโนราเนี่ยมาช่วยเหลือมนุษย์ที่สมุยเนี่ยมีอยู่บ้านเดียวที่ว่ารักษามนุษย์ได้ไม่เหมือนที่อื่นครับ
แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่ถ้าเชื่อก็มาเถิดจะรักษาให้โดยไม่คิดอะไรเลยค่ะเพราะพ่อครูเขาบอกให้ทำบุญโดยตรงสั่งแต่ให้ลูกหลานทำความดีและให้ทำบุญใส่บาตรเท่านั้นเอง
ผมไม่เคยได้อะไรคิดดูผมมาจากชุมพรผมก็ค่ารถค่าเรือคิดดูเที่ยวไม่ต่ำ 4,000 ไปกลับ
พ่อครูสั่งเด็ดขาดเลยห้ามเก็บเงินเก็บทองจากชาวบ้านเพราะแกลงมาช่วยมนุษย์โดยตรงเพราะเวลานี้มนุษย์ตายกันเยอะไงเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละ
เรื่องของการรักษาเนี่ยมีหลายแบบนะครับ การรักษาด้านจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด คนที่ไปรักษากับพานบุญก็น่าจะมีความเชื่อว่าพานบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งสามารถทำให้หายได้ อันนั้นก็ทำให้บางครั้งร่างกายก็ปรับตัวถ้าสบายใจก็ทำให้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ จากที่ป่วยหนักก็ป่วยลดลง อันนี้เป็นธรรมชาตินะฮะที่เป็นเรื่องของจิตวิทยา ถ้าแนะนำก็คือควรจะต้องรักษาแผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วย การดูแลสุขภาพตนเองให้แข็งแรงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับถ้าเจ็บป่วยก็ควรจะไปพบแพทย์ ซึ่งเราก็จะมีการบริการรักษาพยาบาลอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ
เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยต้องรีบรักษา แน่นอนว่าเราแนะนำให้ไปพบแพทย์เป็นอันดับแรก แต่หากเชื่อถือศรัทธาพรานบุญพรานคง เราแนะนำว่าให้รักษาควบคู่กันไปทั้งสองทาง แต่ไม่ว่าจะเชื่อถือศรัทธา หรือไม่เชื่อเรื่องราวนี้ก็ตาม เราแนะนำว่าควรออกกำลังกาย พักผ่อนให้เต็มที่ กินอาหารที่มีคุณค่า เพื่อดูแลรักษาร่างกายไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
พิสูจน์อาถรรพ์ใต้ผืนน้ำกว่า 200 ปี ปรากฏการณ์ลึกลับ เรือแม่ย่า บันทึกลึกลับที่นี่ที่เดียว Miracle Channel